ฮันนิบาล เมจบรีกำลังไปได้สวยเลยนะครับกับการเล่นให้กับทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหแล้วมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญนะครับกับการที่ว่า เขาเป็นตัวจริง 2 นัดล่าสุดแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะได้แบบที่เก็บคลีนชีทได้ทั้ง 2 เกมด้วยนะครับ คือหลังจากเกมที่เจอกับเบอร์ลี่นะครับมีการเปิดเผยสถิติกันออกมานะครับว่าฮันนิบาล เมจบรีเนี่ยนะฮะวิ่งเป็นระยะทางรวมได้มากถึง 12.9 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งนี่คือ สถิติสูงสุดในบรรดานักเตะทุกคนที่อยู่ในสนามวันนั้นนอกจากนี้ยังเป็นสถิติสูงสุดในบรรดานักเตะปีศาจแดงฤดูกาลนี้ด้วยไม่เพียงเท่านั้นนะครับนี่ยังเป็นสถิติสูงสุดสำหรับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่เอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วล่ะครับและเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ที่มีการบันทึกสถิติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกเมื่อปี 2019 นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าสถิติแบบนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหมันต้องมาจากนักเตะที่เพียบด้วยพลังนะครับแล้วก็ทัศนคติยอดเยี่ยมนะฮะและนี่ก็คือการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับสำหรับเอริกเทนฮากในการที่เปลี่ยนมาใช้ฮันนิบาล เมจบรีอยู่ใน line up ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนอกจากเรื่องของการวิ่งทำงานหนักแล้วนะครับฮันนิบาล เมจบรีเนี่ยยังมีสถิติในการวิ่ง pressing ใส่คู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมอีกด้วยนะครับเพราะว่าทางด้านของSecond Spectrum Data เนี่ยนะครับได้บันทึกออกมาว่าฮันนิบาล เมจบรีเนี่ยมีสถิติในการ pressing pressure ใส่คู่ต่อสู้เนี่ย100 ครั้งต่อ 90 นาทีเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ย เมจบรียังมีสถิติในการ sprint เข้าไป pressure เนี่ยนะครับได้เกมละ 14.4 ครั้งเลยทีเดียวนะครับนี่คือสถิติที่ดีที่สุด ในบรรดานักเตะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ในทุกสาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ pressing ต่อ 90 นาทีหรือการ sprint pressing ต่อ 90 นาที มันไม่น่าใช่เรื่องที่ แปลกใจอะไรนะครับถ้าเกิดว่าการเติบโตของฮันนิบาล เมจบรีเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับการที่คริสเตียน เอริกเซนเนี่ยนะครับบทบาทในทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน้อยลงนะครับผมเชื่อเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าเกมล่าสุดเนี่ยคริสเตียน เอริกเซน ยังไม่ได้มีอาการป่วยเหมือนที่ทางด้านเอริกเทนฮากบอกเนี่ยนะครับผมว่าเขาก็น่าจะไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับหรืออาจจะเป็นตัวจริงแล้วคนอื่นเนี่ยโดนถอดนะครับคนที่จะได้เล่นต่อเนี่ยคือฮันนิบาล เมจบรีเนื่องจากว่าเขาผลงานดีมาตั้งแต่เกมเจอกับเบอร์ลี่แล้วนะครับแล้วพอมาเกมล่าสุดที่เจอกับคริสตัลพาเลซนี่ก็สานต่อความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับผลงานดีสถิติดีแบบนี้ต้องบอกเลยนะครับว่า เขาคือส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกลับมามีสมดุลอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะฮะว่าช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมาที่ผลงานมันกระท่อนกระแท่นเล่นกันไม่เป็นรูปเป็นทรงแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเลยส่วนใหญ่เลยต้องบอกว่าปัจจัยส่วนใหญ่เลยนะครับมาจากการที่มิดฟิลด์ของแมนยูไนเต็ดเนี่ย พลังมันลดน้อยถอยลงนะครับเพราะว่าคริสเตียน เอริกเซนเนี่ย เขาอายุเยอะขึ้นนะครับแล้วจะให้เขายืน pressing ไปเขายืนตลอดเกมไป pressing ใส่คู่ต่อสู้เนี่ยมันก็คงจะยากแล้วคุณจะให้กาเซมิโร่ไปรับผิดชอบเรื่องนี้คนเดียวเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเพราะกาเซมิโร่ก็อายุเพิ่มขึ้นนะครับแล้วปีที่แล้วเขาก็ใช้พลังงานกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตัดสินใจของเอริก เทน ฮากในการส่งฮันนิบาล เมชบีลงมาสร้างสมดุลแดนกลางให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนณเวลานี้นะครับถือว่า เป็นการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงที่ถูกต้องและตรงจุดมากๆเลยนะครับเรื่องนี้ก็ต้องให้เครดิตกับเอริก เทน ฮากเช่นกันนะครับจริงๆแล้วผมก็ไม่คิดนะว่าฮันนิบาล เมชบีลงมาเนี่ยมันจะสามารถ สร้างผลกระทบให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้พอสมควรแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยนึกถึงภาพของทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงออกสตาร์ทฟุตบอลโลกที่ผ่านมาแหละครับหลายๆคนน่าจำกันได้นะฮะว่าทีมงานของลิโอเนล สกาโลนีเนี่ยนะครับเริ่มต้นแคมเปญแชมป์โลกของพวกเขาด้วยความปราชัยต่อซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีมยังหาสมดุลไม่เจอเลยครับโดยเฉพาะเรื่องของคนที่จะมาช่วยทำงานหนักวิ่งไล่ในแดนกลางนะครับแล้วเขาพอไปเจอเอนโซ เฟร์นันเดสกับอเล็กซิส แม็กอลิเตอร์กล้าใช้2คนนี้ขึ้นมาเนี่ยทีมสมดุลมากๆทั้ง2คนเนี่ยคือคนที่นอกจากจะมี ความสามารถที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับความสามารถเรื่องเชิงลูกหนังนะฮะทั้งสองคนยังเป็นผู้เล่นที่ทำงานหนักวิ่งช่วยตลอดเวลานะครับและนั่นก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้อาร์เจนตินาเนี่ยผงาดคว้าแชมป์โลกได้ในฟุตบอลโลกล่าสุดนั่นเองนะครับคือผมจะไม่ได้หมายความว่าการที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยค้นพบฮันนิบาล เมชบีจะทำให้สามารถประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่คล้ายๆอาร์เจนตินาในปีนี้นะแต่ผมรู้สึกว่าจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาอยู่ในช่วงที่สามารถทำผลงานได้ดีได้แข็งแกร่งคล้ายๆกับเมื่อซีซั่นที่แล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของความสำเร็จเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องของความสม่ำเสมอนะครับการรักษาฟอร์มการเล่นนักเตะเพียงคนเดียวเนี่ยมันไม่สามารถ สร้างจุดเปลี่ยนให้กับทีมได้ขนาดที่จะเป็นแชมป์ ด้วยตัวคนเดียวนะครับเขาไม่ใช่พวกเอริก คันโตนาหรือโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้อะไรพวกนี้นะสำหรับฮันนิบาล เมชบีแต่ผมรู้สึกว่าเขามีส่วนสำคัญที่ลงมาแล้วสร้างสมดุลให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรล่ะครับลงความเห็นมาได้เลยนะฮะ